สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้คลิปแรกแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเจ้าของช่องช่องครอบครัวเอมี้ที่ฝรั่งเศสค่ะ ก็คือคลิปแรก วันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็อยากจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวของเจ้าของช่องก่อนเลยนะคะ ค่ะ วันนี้มาดามตรงก็จะมาพูดถึงเรื่องเอ่อการที่มาดามตรงตัดสินใจมาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ เอ่อมาดามตรงต้องเสียสละและก็ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่มาดามตรงทำได้ และเป็นความฝันของมาดามตรง คือตอนที่มาดามตรงอยู่ประเทศไทยเนาะ มาดามตรงทำ บัญชีมีอาชีพ ทำบัญชีให้บริษัทแห่งหนึ่ง แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านการงานมากมาย ได้เป็นถึงผู้จัดการฝ่ายบัญชี มีเงินเดือนพอเลี้ยงตัวได้ จนมีสามารถซื้อบ้านได้สองหลัง มีรถ มีที่ทางทำมาหากินได้เป็นอย่างดี เลี้ยงตัวเองได้เป็นอย่างดี ที่มาดามตรงต้องทิ้ง เพื่อที่จะมาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ และการที่มาอยู่ประเทศฝรั่งเศส มาดามตรงไม่ห่วงว่ามาดามตรงจะปรับตัวและเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ซึ่งมาดามตรงคิดว่ามาดามตรงทำได้ แต่สิ่งที่มาดามตรงเป็นห่วงและเป็นกังวลมาตั้งแต่แรกเลยก็คือ เรื่องของลูกสาวที่มาดามตรงตัดสินใจพาลูกสาวมาอยู่ที่นี่ และมาเรียนต่อที่นี่ ซึ่งช้ากว่าปกติไปหนึ่งปี อันนี้คือสิ่งที่มาดามตรงมีความฝังใจและก็มีความรู้สึกผิดมาตลอด ก็คือเรื่องเรียน ของลูกสาว เพราะว่าตอนที่มาดามตรงมาใหม่ๆ สิ่งที่ห่วงที่สุดก็คือลูกสาวคือเอมี่เนี่ยไม่รู้เรื่องภาษาฝรั่งเศสเลย พูดไม่ได้ฟังไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไม่เคยเรียนมาก่อน มาดามตรงรู้แหละว่าอย่างตัวมาดามตรงเองก็ยังยากเลย เราเป็นผู้ใหญ่ แล้วเด็กล่ะจะยากแค่ไหน อันนี้คือสิ่งที่มันฝังใจเรามาอยู่ตลอดเวลา ในระยะเวลา หก ปี ที่เราย้ายมาที่มาดามตรงพาครอบครัวย้ายมาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตอนที่ พาเอมี่เขาเข้าเรียนที่ชั้นประถมเนาะ ที่ประเทศฝรั่งเศส คือทุกครั้งที่เอมี่มาบอกเรื่องคะแนนเรื่องการเรียนการสอบเนี่ย เรารู้เลยว่าเขารู้สึกเสียใจ เพราะว่าคะแนนที่เขาได้เนี่ยครึ่งหนึ่งบางทีก็ไม่ถึงครึ่ง เราก็สะท้อนในอกและเรากลัวลูกเราเนี่ยจะไม่สามารถทำได้ ก็ได้แต่ให้กำลังใจกันไปว่าเออหนูต้องตั้งใจเรียนนะ ในความหวังของแม่ตรงเนี่ยก็คือแค่ให้เอมี่ เรียนได้ผ่านขึ้นชั้นไปก็พอตามที่เอมี่เขากลัว คือเอมี่เขากลัวว่าจะถูกถูกซ้ำชั้นนะคะ และมันก็มีเรื่องราวที่ทำให้มาดามตรงจุกอก และรู้สึก เหมือน เหมือนมีอะไรอยู่ในใจ เหมือนเป็นปมก็คือเอมี่ก็เคยมาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนๆน่ะ ล้อเขา ว่าเขาอะเรียนไม่เก่ง คือด้วยความที่เอมี่เขาเป็นเด็กตัวโตเนาะ เพื่อนก็จะล้อว่าเป็นเด็กโข่งเรียนไม่เก่ง ถึงได้เรียนซ้ำชั้นอะไรประมาณนี้ แต่เอมี่ก็ไม่เคยอธิบายให้เพื่อนเข้าใจ ว่าทำไมเขาถึงได้เรียนซ้ำชั้น เพราะเขาเข้ามาเรียนช้าเขาไม่เรียนซ้ำชั้นนะคะ เขาไม่เรียนตกค่ะ และเอมี่ก็ไม่เคยโทษแม่ ไม่เคยโทษมาดามตรงเลยว่ามาดามตรงพาเขามาช้า มาเรียนที่นี่ช้าหนึ่งปีเลยถูกเพื่อนล้ออะไรประมาณนี้ เอมี่ไม่เคยพูดนะคะ แต่เอมี่เคยพูดอยู่คำหนึ่งว่า แม่คอยดูนะ เอมี่จะทำให้รู้ให้ทุกคนรู้ว่าเอมี่ไม่ได้โง่ และพอวันนี้สิ่งเหล่านั้นก็มาถึงทำให้มาดามตรงใจฟูค่ะ คือใจฟูเนี่ยใจฟูมาตั้งแต่ปิดเทอมของปีที่แล้ว ก็คือพฤษภาปีที่แล้วนะคะ เอมี่เอาคะแนนมาให้ดูคือเอมี่เขาได้ สิบสามจุดห้า เอมี่เขาดีใจมากๆเลย ซึ่งพ่อแม่ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเอมี่ทำได้เกินครึ่ง และทำให้เอมี่เขาภาคภูมิใจ และเขาก็ดีใจมากๆ แววมันมาตั้งแต่ตอน แล้วก็ก่อนก่อนปิดเทอมก็จะมีการทดสอบภาษาอังกฤษด้วย ปรากฏว่าเอมี่เขาได้ที่สามของห้องเนาะมี่เนาะ และนี่ก็เป็นใบประกาศผลการทดสอบภาษาอังกฤษของเอมมี่ที่ได้เข้าร่วมทดสอบกับนักเรียนในระดับชั้นเดียวกันกับเอมมี่ที่เข้าร่วมการทดสอบในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามค่ะ เอมมี่ได้คะแนน สองร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน จากคะแนนทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ คิดเป็น แปดสิบเอ็ด แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และเอมมี่เขาได้ลำดับที่สามของโรงเรียน และได้ลำดับที่ สิบห้า ของเขตนี้ และก็ได้ลำดับที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ของประเทศค่ะ ค่ะ และนั่นก็เป็นสิ่งที่เอมี่เขาทำได้เมื่อสิ้นปีที่แล้ว ปิดเทอมของปีที่แล้วนะคะ แล้วตอนช่วงที่เขาโชว์เกรดน่ะ เขาก็มาบอกว่าช่วยกระตุ้นเป็นกำลังใจให้เขาหน่อย ว่าถ้าเกิดเขาทำได้มากกว่านี้ จาก สิบสามจุดห้า เนี่ย เป็น สิบสี่ เขาขอรางวัลได้ไหม เขาเขาขอรางวัลเป็นเงินสด เราก็เลยบอกว่าก็ได้สิ แต่ขอเป็น สิบสี่จุดห้า นะ เราก็คิดว่าเขาจะทำไม่ได้ไงคะ <laughs> เราบอกว่าถ้าเกิดได้ สิบสี่จุดห้า เอ่อ ป๊าป๊ากับแม่เนี่ยจะให้คนละ ห้าสิบ อยู่นะ แล้วปรากฏว่าพ่อแม่ต้องใจฟูจริงๆ ก็เมื่อปิด ปิดสองอาทิตย์ วันหยุด วันหยุดปิดสองอาทิตย์เมื่อก่อนสิ้นปีเนี่ย เพราะสิ้นปีเป็นวันหยุดใช่ไหมคะ ก็จะมีคะแนนออกในไตรมาสแรก เอมมี่เขาเอามาให้ดู ปรากฏว่าเอมมี่เขาได้ สิบหกจุดหนึ่งเจ็ด เต็ม ยี่สิบ เนอะ ที่นี่เขาจะคะแนนของเขาจะเป็น ยี่สิบ ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ย จะรวมแล้วจะได้ สี่ เกรด เอ่อ เฉลี่ย สี่ แต่ที่นี่คะแนนเฉลี่ยสูงสุดก็คือ ยี่สิบ เอมมี่ก็ได้ สิบหก เต็ม สิบ เอ่อ สิบหกจุดหนึ่งเจ็ด เต็ม ยี่สิบ คะแนน ซึ่งมันมากเกินกว่า เกินกว่าที่เราตกลงกันไว้อีก มันก็เลย ใจมัน ใจพ่อใจแม่เนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมาก ซึ่งเราเข้าใจแหละตัวเอมี่ต้องตื่นเต้นมากกว่าพ่อแม่แน่ๆ เราก็เลยช่วงปีใหม่เราก็เลยให้รางวัลเอมี่เขาไปตามที่ข้อตกลง ก็คือห้าสิบยูโรเนาะ นอกจากคะแนนจะดีแล้วเวลาเวลาคะแนนออกมาผลคะแนนออกมาเนี่ยมันจะมีคอมเมนต์ของ อาจารย์ทุกวิชา ซึ่งคอมเมนต์ในแต่ละวิชานั้นอ่ะ มันก็ยิ่งทำให้เราใจฟูที่ที่อาจารย์เขาที่คุณครูเขาเขาเม้นต์มาน่ะเขาพูดถึง สิ่งที่เอมี่ทำก็คือเอมี่มีความตั้งใจสูงเอมี่มีความพยายามมากทำให้เอมี่เขาเขาได้คะแนนเยอะขนาดนี้เขาว่าเขาคอมเมนต์มาว่าเอมี่เป็นเด็กซีเรียสที่ตั้งใจเรียนมาก ทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอ๊ยลูกเราเป็นเด็กดีถึงได้มีตรงนี้ถึงได้มีวันนี้ค่ะ และพอมาถึงวันนี้มาดามตรง ก็รู้สึกปลดปล่อยแล้วเพราะรู้ว่าเอมี่เขาทำได้แล้ว และเขาก็ไม่มีอะไรคาใจ และมาดามตรงก็ไม่มีอะไรคาใจแล้วรู้สึกแล้วว่า นี่เป็นของขวัญชิ้นพิเศษ ที่สุดในชีวิตของมาดามตรงด้วย เพราะว่า สิ่งเดียวที่มันคาใจมาหกปี แล้วก็คิดว่าจะไม่มีอะไรที่จะไม่คิดว่าจะคลี่คลายได้และมันคลี่คลายได้ ด้วยตัวลูกสาวเราเองเพราะเราไม่สามารถจะไปช่วยอะไรเขาได้ถ้าเขาทำเองไม่ได้แต่เผอิญเขาทำเองได้ด้วยความตั้งใจของเขาเองมาดามตรงภูมิใจในตัวลูกสาวคนนี้มากๆและไม่มีห่วงอะไรเขาอีกแล้ว และเอมี่เขามีความพยายามสูงไม่ใช่แค่การเรียนนะคะเขาเล่นบาส เขาเล่นบาสเขาก็เป็นตัวเต็งนะคะคือเป็นกุญแจของทีมแล้วเขา เขาเล่นได้ดี จากที่เล่นไม่เป็นตอนที่เขามาอยู่ที่นี่ใหม่ๆเขาเพิ่งหัดเล่นแล้วเล่นไม่เป็นแต่ตอนนี้เขาอยู่เรียกว่ามีเขาอยู่ในทีมทีมต้องชนะค่ะ <laughs> คือเขาเก่งเขาเล่นเก่งเพราะอะไรเพราะเขาขยันซ้อมมากเขาซ้อมก็คือพุธพฤหัสศุกร์นี่เขาสามวันนี่เขาซ้อม แล้วก็ วันเสาร์เนี่ยก็คือมีแข่งทุกเสาร์ เอมี่เขาซ้อม จนถึงสองทุ่มนะคะวันที่ซ้อมอะค่ะเขากลับบ้านมาเขาก็ทานอาหารแล้วก็เข้านอนเลยสามทุ่มเพราะเอมี่เป็นคนนอนเร็วอะค่ะนอนสามทุ่ม คือการดำเนินชีวิตของเอมี่ที่อยู่ ที่นี่นะคะคือเอมี่เขาดูแลตัวเอง เวลาไปโรงเรียนวันไปโรงเรียนนะตื่นเช้ามาเขาจะตื่นหกโมงครึ่ง ตื่นหกโมงครึ่งเอ่อก็คือมาทามาหาอาหารเช้าทานกินเองกินซีเรียลใส่นมอะไรพวกนี้กินกล้วยหอมแล้วก็ ทานอาหารเสร็จเขาก็ขึ้นไปแต่งตัว ล้างหน้าแต่งตัว แล้วก็ ออกไป ไปเรียน แล้วเขาก็ต้องไปรอขึ้นรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์เนี่ยค่ะ เขาไปเรียนเองนะคะขึ้นรถเมล์ไปเรียน แล้วก็เขากลับจากกลับจากโรงเรียนเอง ก็ขึ้นรถเมล์กลับ ก็คือเรา พ่อแม่เนี่ยไม่ต้องดูไม่ต้องทำอะไรให้เขาเลย คือเขาดูแลตัวเขาเองตั้งแต่ต้นยันจบ ตั้งแต่เช้ายันเย็น แล้วถ้าเกิดวันที่มีแข่งกีฬา มีซ้อมกีฬาเขาก็ไปของเขา อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กลับมาสองทุ่ม อย่างเงี้ย แล้วก็นอน สามทุ่มตรงเวลาเป๊ะเป๊ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ครอบครัวของเรา มีความสุขมากๆ มาดามตรงภูมิใจที่มาดามตรงมีลูกสาวที่ดี แล้วก็มีความพยายามสูง ทำให้มาดามตรงได้ปลดปล่อย ความรู้สึกนี้ออกไปได้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้ปีหน้าฟ้าใหม่นี้ ปีนี้ ก็จะได้มีความสุขสบายใจดำรงชีวิตได้ต่อไป กันอย่างนี้ ให้ดีขึ้นไป แล้วก็มีความสุขยิ่งๆขึ้นไป ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเรามาโดยตลอดนะคะ มาดามตรงก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเกิดเราตั้งใจทำในสิ่งที่ดี มันก็ต้องได้รับสิ่งที่ดี เหมือนอย่างที่เอมี่เขาทำอะค่ะ มันก็จะเป็นความภาคภูมิใจ ที่ ดี อย่างหนึ่ง แต่สำหรับมาดามตรงมันคือสิ่งที่วิเศษที่สุด และครอบครัวของเอมี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆท่าน ที่ ที่ท้อแท้เนาะ ไม่ต้องท้อแท้ตั้งใจทำ มีตั้งสติ และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ในครอบครัว รับรองว่าจะต้องผ่านไปได้เหมือนกับที่ครอบครัวของเราทำได้ นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่